แอคก่อนเออทีนี้พอไม่แอคเนี่ยเราจะเดินไม่ได้เลยลองเดินให้ดูก่อนนะทีละคนนะ <laughs> แอคก่อน <laughs> หนึ่งสองสามสี่เออได้แล้ว <laughs> เออได้แล้วแต่ไม่ใช่ทางมากขนาดนั้นมันจะไม่สวยใช่ ปล่อย สวย สวย สวยสวย ก็กิจกรรมที่เกิดขึ้นเป็นกิจกรรมที่เขาเหมือนว่าเขาให้โอกาสเรานำเสื้อผ้าของเราเนี่ยไปแสดงในรูปแบบการแสดงก็คือเราเลือกที่จะเป็นแฟชั่นโชว์เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันดูเสื้อผ้ามันมีชีวิตชีวาด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือถ้าเราได้โชว์เสื้อผ้าบนบนเหมือนว่าเราเป็นหุ่นหุ่นตัวเองเนี่ยเรายิ่งรู้สึกว่ามันภูมิใจดังนั้นเราทุกคนก็เลยเลยที่จะร่วมกันทำให้มันดีที่สุดแล้วก็พยายามฝึกซ้อมให้มันได้ดีที่สุดแต่ว่าบางครั้งมันก็อาจจะตะกุกตะกักแต่ว่ามันเป็นกำลังใจให้กันและกันเนี่ยมันก็จะอาจจะออกมาดีขึ้นบางคนก็อาจจะเกรงๆก็ค่อนข้างยากหน่อยแต่ว่าเราก็พยายามเหมือนกัน
ยังไม่เคย
ตอนนี้ยังไงบ้างห้าสิบห้าสิบยังหรือว่ายังประมาทอยู่เยอะ หรือว่าเริ่มหยุดประมาท
ไม่ประมาทแต่ว่ายังสับสนในการเดินอ่ะ เออ เวลาเวลาเดินออกแล้วตำแหน่งเวลาหมุนอะไรเนี่ย
เนาะเราก็ในเมื่อเราก็ตั้งใจทุกคนแล้วเนาะก็จะพยายามคิดว่าทุกคนก็พยายามเห็นจากความตั้งใจของทุกคนแล้วเนาะสู้ๆไปสู้ไปสู้
ยืดยืดยืดเออมันจะยืดมากๆ
ก็รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเป็นงานใหญ่แล้วก็ชาวต่างชาติส่วนมากบางทีแล้วก็อย่างภาษาในการขายของแล้วก็ภาษาแล้วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ยังยังรู้สึกว่าเออตื่นเต้นมันเป็นความท้าทายว่าเราจะต้องแบบพัฒนาสิ่งที่เราเรียนภาษาอังกฤษในโรงงานมาเราจะใช้ได้จริงไหมในอย่างโอกาสอย่างนี้
แล้วแต่งหน้าทำผมอะไรใครทำ
ก็ต้องช่วยกันเองก็คือสับเปลี่ยนกันแต่งเอาเองเพราะว่าเราไม่มีช่างทำผมอะไรเงี้ยช่างแต่งหน้าก็คงต้องแต่งกันเอง
เรียนแต่งหน้ามาจากที่สถาบันไหนกันคะ
<laughs> สยอง เกศสยองบาเบอร์
เอาตาดำๆไปเลย อะหนูแบบไหน
แต่ก่อนไม่กล้าครับทุกวันนี้กล้าแล้วครับ
เพราะอะไรครับอะไรที่ทำให้แสบกล้าขึ้นครับ
ก็มาอยู่ที่สมานฉันท์นะครับ เจอคนเยอะครับ
ครับ
รู้สึกว่า รู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับ เมื่อก่อนรู้สึกว่า เรากับคนอื่นต่างกันครับ ทุกวันนี้รู้สึกว่าเราก็ไม่ต่างกัน
เดี๋ยวผู้ชายช่วยมานั่ง
เราเท่าเท่าเทียมกันทุกคนครับ
It's wonderful that this year Thai Craft is at the Jasmine today.
Craft has been recognized as a
แต่คะเสื้อผ้าที่จะใส่เดิน
จะเป็น
เป็นไหมธรรมชาตินะคะย้อมสีธรรมชาตินะคะ
ก็จะเป็นเสื้อ
แวดล้อมนะคะแล้วก็นอกจากนี้
ด้วยนะพิสูจน์หลักฐานที่ทำนี่ก็ก็เป็นลายของเรา
แล้วท่อนล่างใส่อะไร
ท่อนล่างก็ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแต่ท่อนบน
นะคะชื่อยุพินนะคะ เป็นสำหรับเป็น
คิวเราจะเที่ยงยี่สิบนะ ก็เวลาอีกพักหนึ่ง ก็โอเคตามนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนพยายามนิดหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาเอานะ โอเคเนาะตามนี้เนาะสู้ๆ
Uh, firstly, I want to introduce Nun, who is
นะคะตามความต้องการแต่ไม่ใช่ความโลภนะคะ
ก็ชื่อมานพเจ้าปกาเป็นตัวแทนของ Solidarity Group เป็นโรงงานของคนงานโดยคนงานเพื่อคนงาน
วันนี้หนุ่มสาวโรงงานกว่า สิบ ชีวิต จะได้ขึ้นเวทีในฐานะนายแบบนางแบบ ให้กับเสื้อผ้าแบรนด์ของพวกเขา Dignity Returns นี่คือการกลับมาของศักดิ์ศรีกรรมกร ในบทบาทชีวิตที่พวกเขาช่วยกันกำกับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
คนดูยังตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้น
มีคนนั่งดูยังตื่นเต้น
เลยนะคะและสำหรับท่านผู้ชม
เป็นไงคะรู้สึกยังไงคะ
แฟชั่นโชว์
เต้นมาก สั่นแล้วไม่รู้จะก้าวออกหรือเปล่า
นี่เป็นแฟชั่นโชว์เสื้อผ้าจากกลุ่มสมานฉันท์ซึ่งเป็นโรงงานของคนงานโดยคนงานเพื่อคนงาน
This is our fashion show of the Solidarity Group.
เป็นไงบ้างคะแสบรอบแรกผ่านไป
ตื่นเต้นครับ คนเยอะมากเลยครับแต่ตรงตอนนี้ต้องรีบกันครับกลัวไม่ทันรอบสองครับ
เสื้อเราอยู่ไหนอ่ะ
อะไรเสื้อเสื้อตัวไหน
นี่เป็นไงบ้างคะ
เสื้อสลามประมาณว่าไม่เราเนี่ยเส้นในกระเป๋าหรอ
ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่บุญอยู่นี่
That we create by our
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับคนงานแล้วก็เสื้อผ้าจาก Solidarity Group ด้วยค่ะ
ก็ดีใจที่เขาตบมือให้
ผ่านไปแล้วก็รู้สึกโล่งแล้วค่ะ <laughs> ทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วค่ะโล่งแล้ว ถ้าอยู่โรงงานเก่าก็คงไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าวันๆก็แค่ทำงานกลับบ้าน เช้าไปทำงานเย็นกลับบ้าน ก็จะอยู่แค่นี้ค่ะ
Point in fair trade or ethical trade or corporate social can only come from money. Where do we go?
หลายคนอยู่อ่ะเป็น การฝ่ายการผลิตนะคะ แล้วก็กำลังจะไปศึกษาต่อในต่างประเทศนะคะ วันนี้ก็มาร่วมแสดงความ
ขายได้สิบกว่าตัว เป็นเงินเกือบ พันแปด ได้ค่ารถพอดี
แบ่งถุงหรือเปล่าพี่อีท
ถ้าเรื่องขายขายไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจมาคือต้องการที่จะมาโปรโมทสินค้า แล้วก็นำสินค้าของเราออกสู่ตลาด ให้คนได้รู้จักมากขึ้นที่อาจจะมาอย่างนี้อาจจะไม่ได้ลูกค้าแต่ลูกค้าบางคนที่เอาเสื้อไปก็อาจจะกลับมาหันสั่งเสื้อเราสองร้อยหรือพันตัวก็ก็ก็เคยมีในการออกงานแต่ละครั้ง See you again.
กว่า เจ็ด ปีของการก่อตั้งโรงงาน จากเพื่อนร่วมอุดมการณ์ สี่สิบ คน หลายคนหมดกำลังยืนหยัด ถอนตัวลาออกด้วยภาวะเศรษฐกิจและรายได้ที่ไม่แน่นอน เหลือเพียง สิบหก คนที่ยังคงสู้ต่อ ไม่ใช่เพียงสู้เพื่อนำโรงงานสมานฉันท์ให้อยู่รอด แต่เป็นการสู้เพื่อสร้างความหวังให้กับเพื่อนผู้ใช้แรงงาน และแสดงให้นายทุนที่เคยเอารัดเอาเปรียบพวกเขาได้เห็นว่า กรรมกรก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเท่าเทียมกัน สังคมอุดมคติ โรงงานของคนงาน โดยคนงานเพื่อคนงานจะเป็นจริงอย่างยั่งยืนหรือไม่ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ คำว่าสู้และสามัคคี จะยังก้องอยู่ในโรงงานสมานฉันท์
พวกเราชาวโรงงานสมานฉันท์สู้ไม่สู้ สู้สู้เย้
เราเชื่อว่าทุกคนนะมีโอกาสที่จะสู้ แต่ว่าน้อยคนนะที่แบบพอมันเกิดเหตุการณ์กับตัวเองแล้วไม่ไม่ไม่เอาโอกาสนั้นมาสู้ มันก็เลยไม่รู้จักชีวิตในช่วงของการต่อสู้ว่าชีวิตตัวเองมีค่าแค่ไหน เพราะว่าถ้าเราโดนเอาเปรียบแล้วเราเดินผ่านมันไปโดยให้เขาเอาเปรียบเนี่ยเราจะไม่รู้จักคุณค่าของตัวเองเลย แต่ถ้าหันกลับมามองว่าช่วงที่เขาเอาเปรียบเราเนี่ยเราจะทำยังไงสู้กับมันสิพอสู้แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนนะเรามีคุณค่า
มันบอกไม่ถูกนะว่าจะอยู่ไปอีกนานไหมเพราะว่ามันก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็อยากให้มันอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ
ทุกวันนี้เพื่อนๆที่นี่ก็เป็นมีกำลังใจที่ดีอยู่แล้ว มีความตั้งใจที่ดีอยู่แล้ว ก็อยากให้เพื่อนๆมีความตั้งใจอย่างนี้ตลอดไป แล้วก็ความสามัคคีเท่านั้นที่จะสร้างความฝันของเราให้สำเร็จค่ะ